มาบุกบ้านอีแบบทุกซอกทุกมุมกันค่ะ
Welcome to my minimal home.
โอ๊ยออกไปจากบ้านกูเฮ้ยสองคนเนี้ยจริงปะเนี่ย
บ้านกูทุกอย่างต้องคุมโทน Everything drop in the sink, drop in the sink.
ห้องนอนมินิมอลแบบมินิมอล
เย็น ห้องที่กู spend time เยอะสัตว์ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ
พวกเนี้ยมึงไปซื้อแจกงแจกันเทียนเทินจากไหนวะเอาจริง
นี่คือเพื่อนหรือโจรกูก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจ
มึงเท่มากอะมันทำเองเหรอ
นี่คือสรุปเปิด room tour ผัวกูละ
ไหนเล่าสิ อะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ เราไปบุกบ้านพี่ปายมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ส่วนบ้านกูยังไม่เสร็จมาบุกบ้านอีแบบทุกซอกทุกมุมกันค่ะ
ถูกต้องค่ะวันนี้เราก็เลยเปิดกันแค่2คนนะคะเพราะว่าอีฟอยู่นี่
รู้ป่าวว่าบ้านมันมินิมอลขนาดไหนทุกครั้งที่กูจะให้กระเป๋าอโนะอ่ะคือเอาเข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ
ขนาดไหน เพราะว่าไม่เข้าอะไรกับบ้านมันเลย
โดดแบบโดด
วันนี้มึงโดดกระเป๋ามึงก็โดดแล้ว
กูโดดทั้งตัวอยู่ละ
อีฟ
ฮัลโหล
มินิมอลปะ
โห
เธอฉันจะแอบดูตั้งแต่ตรงนี้เลย
มึงสองคน
มึง
อะไร
รองเท้าที่ไม่มีสีอื่นเลยอะ
เฮ้ย
มึงเคยเห็นรองเท้ากูไปแล้วไง
ใช่แต่มันไม่มีสีอื่นเลยไง
monotone
แป๊บนึงแป๊บนึงแล้วมึงสองคนแต่งตัวมาบ้านกูแบบเหมือนประชดอะมึงไม่ให้เกียรติโทนบ้านกูเลย
กูให้เกียรติเพื่อนมากๆ
Oh my god
มึงฟังนะยิปมึงจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ในบ้านมึงอีกต่อไปแล้วถ้าไม่ใช่กูสองคนเพราะฉะนั้น
Because we are your สีสันในชีวิตค่ะ
yeah
ได้เชิญค่ะถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้ามาเลยค่ะ Welcome to my minimal home. Hi Joe Joe say hi to everyone.
เฮ้ยขนาดแมวมึงยังมินิมอลเลยอะก้อนอะไรอะแล้วมีขนอกด้วยอู้ช้างค่ะ
ทักทาย
โจจำพี่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เนมึงดูดิ
ตอแหล
ใช่ไหมล่ะคะ
อุ้ยอันนี้น่ารักปึ๊บเสือกเปิดไฟให้
ใช่ มึงมาแล้วมึงก็เป็นเจ้าบ้านเลยเนาะ
ใช่เอาตีนเปิดด้วยนี่คือเปิดมาเป็นห้องรับแขกแสนมินิมอล
บ้านพี่ยิปซีมีกี่ชั้นคะ
มี3ชั้นครับเป็นทาวน์โฮมครับ
ชั้นแรกก็จะเป็น
เป็นห้องนั่งเล่นกับห้องครัวอันจิ๋ว
ปกติมึงอยู่ตรงนี้บ่อยปะ
กูอยู่ไม่ตรงนี้ก็ห้องนอนตัวเอง
มาดูตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ก็คือเป็นสีน้ำตาลพวกนี้คือมือหนึ่งหรือมือสองเหรอฉันอยากรู้
บางอันมือหนึ่งบางอันมือสอง
มึงไปหาเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีอย่างเงี้ยจากร้านเดียวกันป่ะหรือหาซื้อจากไหน
ทุกอันเป็นคนละร้านหมดเลย
ฮะ
จริงปะเนี่ย
ใช่
แต่มึงเลือกสีให้เป็นโทนเดียวกัน
ใช่
ปายกูเข้าใจเหมือนมึงเพราะว่ามึงรู้ใช่ปะสีไม้อะมันไม่เหมือนกันสีเข้มสีอ่อนยิบมันหาได้สีเดียวกันหมดเลยเนี่ยเข้ากับประตูบ้านด้วยนะทำเป็นเล่น
มันไม่เหมือนกันสีอ่อน ให้มันสีเหมือนกัน ประตูบ้านด้วยหรือมึงเอาเลยประตูบ้านเป็นหลัก
เฮ้ ยมึงเก่งทุกอย่างเริ่มจากประตูบ้านค่ะเพราะว่าแน่นอนประตูบ้านอ่ะมันทำมาแล้วแล้วมันก็จะ
บ้านเป็นหลักเลย
เออ
สอดคล้องกับทุกอย่างในหมู่บ้านเนาะกูก็เลยถ่ายรูปเขาว่าโอเคอยากได้ชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้เราทั้งหมดอ่ะก็คือจะเป็นไม้สักเดาเลย
เออ นี่ไม้สักเลยเหรอ
ใช่ไม้สักมันก็จะมีหลายเกรดนะคะกูก็ไม่ได้เอาอะไรที่มันแพงที่สุดเนาะก็คือเอาให้มันไม่กองแกงแล้วก็มีน้ำหนักหน่อยเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักเก็ตปะแล้วก็สีจะเป็นสีไม้สักทองจะออก
หลาย อื ม
golden นิดนึง
อ๋อ
ติด golden
มึงรู้ป่าวว่าตอนกูทำบ้านนะสิ่งเดียวเลยที่กูบอกเขาเลยคือบอกว่าไม่เอาไม้ค่ะ
มึงลองคิดดิว่าถ้าเกิดกูไปยืนแค่ตรงเนี้ยว่าเออถ่ายรูปลงไอจีว่านี่บ้านกูอะเหมาะปะ
ออกมาเหอะ
ออกมาเหอะ
ไม่ได้ใช่หรือว่าตรงโคมไฟนี้ก็ได้อะ
กูถ่าย อ่ะ
เข้าปะเด็กออกมาเหอะ
โพส สีโดดมากอีดอกเวลามันเป็นบ้านโล่งๆอะมึงมีจินตนาการยังไงว่ามึงจะใส่อะไรวางไว้ตรงไหน
ด้วยความที่ว่าบ้านมันไม่ใหญ่เว้ยมึงเพราะฉะนั้นมันคิดง่ายมากเราจะเอาช่องนี้ไปทำอะไรดูทีวีกินข้าวดูทีวีก็คือต้องมีทีวีที่ตั้งทีวีถูกปะเสร็จแล้วก็มีอะไรมีโซฟาหนึ่งตัวที่เป็นโซฟาเมน
ทีวีมีชั้น
กูมีคำถาม
อะไร
มึงชอบอะไรในห้องนี้ที่สุด
จริงๆกูชอบมุมนี้ที่สุดอะ
จริงมุมเนี้ยดูความเป็นยีมากจริง
ใช
จริงๆดูเป็นยิบ่มาก
ๆโอ้ยตอนนี้จะ insert ซะหน่อยแต่ว่าโดนกระเป๋ากูกับมึงเข้ามาแล้วแบบไม่เข้าแล้วออกเอาออกเอาใหม่นะคะ5 4 3 2มุมนี้คือมุมโปรดของยิปซีที่สุด
มุมโปรดเพราะอะไรหรอ
ก็มันดูเป็นมันจริงๆอ่ะ
เพราะว่า
อ่ะมึงลองมาถือเองแล้วก็ลองโพสนู่นโพสนี่ดิ
กูว่าต้องเป็นกูปะวะ
มึงลองโพสเองอ่ะมึงลองดิ
มึงต้องออกจากเฟรมละ
อ่ะแล้วก็โพส
อ่ะกูด้วยกูด้วยกูด้วยกูต้องออกเฟรม
แล้วก็ตืดตาตืดเออ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเป็นเจ๊ไปโพสสิ
แค่เข้ามา
แล้วพอเป็นกู
โอ๊ยออกไปจากบ้านกูเฮ้ยสองคนเนี้ย
มึงไปหาไม้ไอ้อย่างนี้มาจากไหนวะยิป
อันนี้สั่งทำหมดเลย
อ๋อสั่งทำ
ใช่ ของพวกนี้ส่วนใหญ่ที่มึงเห็นไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ที่เอามาวางกูซื้อในร้านพวกร้าน IG หมดเลยนะ search ว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆขึ้นมา
โอเค งั้นแปลว่ามัน
ขนาดเทียน
ยังเป็นยิบเลย
ยัง dark เลยอะยัง
จริงเพราะ
มัน dark
ลึกลับเลยอะ
ว่าเปิดออกมาแล้วเป็นสีไงเป็นสียังไง
ตรงไหน
สีดำ
ดำ มันไม่ dark ตรงไหน
ไม่ใช่ กูซื้อเพราะว่านี่ชื่อเขา
Under the rose
The Rose มันคล้ายๆ Under the sea but it's under the rose
The rose อ่ะมาเรื่องโซฟาคือมึงมีหลักการในการเลือกโซฟาไหม
จริงๆแล้วกูอะชอบโซฟาเหมือนมึงก็คือโซฟาแบบที่มันเป็น L แต่ตัวนี้เว้ยมึงแค่แบบ
เดี๋ยวนะของที่ตกมาจากในกระเป๋านี้
เพื่อนๆทุกคนคะหลังจากจบ EP วันนี้แล้วรบกวนเก็บข้าวของทั้งหมดออกไปให้ครบทุกชิ้นด้วยนะคะ
โอเคแล้วทำไมโซฟานี้มันไม่เป็นตัว L แล้วไง
ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้เจอในเว็บแม่กูอ่ะเขาชอบเฟอร์นิเจอร์มากแล้วพอเขารู้ว่ากูอ่ะจะย้ายบ้านเขาก็จะไปเดินแล้วแบบซีตัวนี้อยู่ที่ CDC ลองไปดูดิแล้วกูไปดูแล้วกูก็นั่งดูแล้วแบบนี่ก็ชอบกูก็ชอบแล้วประกอบกับว่าเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอาเขาก็แบบตัวสุดท้ายแล้วงั้นเดี๋ยวลดให้ละกัน
ตอนนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วของล็อตนี้เพราะว่าหลังจากหมดตัวนี้เขาจะผลิตอีก10,000
มีมาใหม่
อันเอาล็อตตัวสุดท้ายไม่ที่
นั่นแหละก็เลยซื้อมา
ตัวนี้เท่าไหร่หรอถามจริง
ประมาณ 50,000 ครับ
อ่ะถามหน่อยแล้วเป็นคนรักเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเวลาแมวข่วนโกรธปะ
ก็ให้ขวดไง
จริงๆเรารักเฟอร์นิเจอร์แต่ว่ารักแมวมากกว่าความจริงก็คือตอนแรกก็ดุแมวเฮ้ยโตไม่เอาโจอย่างงี้จนแบบดุเท่าไหร่มันก็
เออ
ก็ยังเหมือนเดิม
ขูดอยู่ดี
แต่สำหรับใครที่มีแมวอันนี้จริงๆนะเว้ยที่ข่วนแมวอ่ะ
ที่รับเล็บของมึงเต็มบ้านเลย
ที่รับเล็บ 5 อันมึงแล้วหลังจากนั้น
มันไม่ทำเลยเว้ย
มันไม่ทำโซฟาเลยเว้ย
บ้านกูก็เหมือนกันมันไม่ทำเพราะกูมีที่ลับเล็บของมันแบบหลายอันมากมันก็จะไม่มาข่วน
เออ มันแล้วแต่สันดานแต่ละตัวด้วยหรือเปล่า
เป็นไปได้
เอามาดูอันนี้ต่อไปดูห้องครัวดีกว่านี่ห้องครัวก็มินิมอลจากที่ทุกคนเห็นในคลิปแล้วนะคะว่า
ใช่ก็มีเท่านี้แหละจบ
เฮ้ยอันนี้มันเพิ่มมาปะ
ชอบ
เขาเป็นเครื่องบดตัวใหม่บดดีมากเลย
กูเข้าใจแหละว่าอยู่กันสองคนเนาะแต่ก็ไม่จำเป็นว่ามีจานแค่สองคนปะ
จานตรงนี้เต็มเลยมึงดูดิเห็นปะ
นี่อันนี้ไม่เรียกเต็มอันนี้ไม่เรียกเต็มเวลาตอนมึงเลือกเครื่องครัวเข้ามาในบ้านอย่างเช่นไมโครเวฟหรือเครื่องบดอะไรเงี้ยมึงเลือกให้สีมันคุมโทนด้วยปะ
นี่คือเต็มแล้วเหรอ
ใช่ใช่สิบ้านกู
จริงปะเนี่ย
จริง
ทุกอย่างต้องคุมโทนไม่งั้นกูทนไม่ได้
ใช่มึงเห็นปะทุกอย่างมันเป็นขาวดำขาวดำขาวดำตู้เย็นขาวดำ
มึง เอาแค่
เออว่ะ
การสีขาวบางทีกูยังทนไม่ค่อยได้เลย
กูรู้สึกหงุดหงิดกับการเลยอะบอกตรงเลยยิ่งมีคำว่าประหยัดไฟเบอร์5ดีขึ้นแต่ก็ยังโดดเนาะ
ก็ยังโดดสีขาวก็
ใช่ไหมมันควรจะดำใช่
ใช่
ยังโดดมัน
ไหม
มันเลยต้องฝืนวางแก้วแบบ
ก็ควรจะดำ มีอะไรที่มึงไม่ชอบในห้องครัวนี่ไหม
จริงๆคือกูไม่ชอบสีส้ม
แต่ตอนซื้อบ้านมามันเป็นสีนี้
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็เคยคุยกันอีกว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไหมให้เป็นสีม่วงสีเบจแต่พอเวลาเราอ่ะได้ลองทำผัดไข่นิดหน่อยจริงๆอ่ะก็เลยแบบเฮ้ย
ทำอาหารนู่นนี่นั่น
นั่นแหละผัดไข่ดา
จริงๆอ่ะ นิดหน่อยฉันทำให้แฟนกินนะเธอ
เออต่อ
นั่นแหละก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเอาจริงแม่งเป็นสีนี้ดีแล้วเพราะว่าถ้ามันเป็นสีขาวอ่ะมันจะแบบสเตนมันจะเยอะแบบ
มันจะชัดมากกว่า
ใช่
ชัดมากอะไรเงี้ยก็เลยคีปเอาไว้ว่าเป็นสีนี้กับชีวิต
เป็นน้ำมันน้ำเมินอะไรเงี้ย
มีห้องน้ำในนี้ด้วยซึ่งถือว่าดีนะ
กูจะบอกว่าสิ่งที่กูชอบที่สุดในห้องครัวคือตะแกรงอันนี้
คือ
ทำไมหรอ
เมื่อก่อนจะมีตะแกรงวางอะ
เออ
แล้วมันก็จะชอบมีน้ำหกสุดท้ายอะฐานรองตะแกรงอะมันจะชอบไม่สะอาด
ก็เลยอยู่ดี
ใช่ใช่
ใช่แต่อันเนี้ยมึง everything drop in the sink drop in the sink
Drop in the sink, oh, drop in the sink.
โอเค
ใช่มันเลยทำให้แบบแห้งกริบดี
เอออ่ะจริงตาดา ฮัลโหล
อันนี้เป็นสิ่งใหม่ที่บ้านพี่ยิปไม่เคยมีตอนที่เราถ่ายคราวที่แล้วอันนี้คืออะไรคะพี่ยิป
ใช่ คือบ้านแมวค่ะ
มึงมีแมวเยอะขนาดที่มึงต้องสร้างบ้านให้มันเลยเหรอ
ความโลภไถฟีดใน Facebook แล้วก็เจอบ้านหมาบ้านแมวหยุดดูดีวะรออะไรอ่ะพวกเรามันเป็นพวกช้อปปิ้งของให้แมวอยู่แล้ว
เออ ชอบปิ้งอยู่แล้ว
เออ
ของให้ตัวเองไม่ต้องพอ
ไม่ซื้อ
แต่ถ้าเป็นแมวชอบ
ช็อป
ก็คือเจอใน Facebook ไว้มึงแล้วก็ส่งไปถามเขาว่าราคาเท่าไหร่คะทำยังไงมันต้องเหมือนบิวติดกับตัวบ้านหรือเปล่าหรือว่าแยกส่วนได้เพราะถ้ามันติดกับตัวบ้านมันจะเริ่มวุ่นวายละเขาก็บอกว่ามันมีเป็นแบบน็อกดาวน์นะคะก็คือเอาแบบมาประกอบข้างในง่ายๆได้เลย
อ๋อนี่น็อกดาวน์เลย
กูจำได้ว่าตอนที่ทำอ่ะมึงมีปัญหาเกิดขึ้นกับไอ้บ้านหลังนี้
ใช่สิ่งที่กูต้องการตอนแรกคืออะไรกูอยากจะเปิดอีบานเนี่ยที่มึงเพิ่งจับเนี่ยเปิดออกไปปุ๊บแล้วชนกับกระจกของบ้านน้องอะเราเปิดหากันได้เลยก็คือเมื่อไหร่ที่กูจะเข้าไปหาเขาหรือเปิดเขาเข้ามาหากูเขาก็คือเดินผ่านจากบ้านเขาเข้ามาที่บ้านหลักได้เลยปรากฏเฮียแม่งไม่ใช่เว้ยเพราะว่าพอสร้างจริงอะมันมีนี่เว้ย
ต่อ อืม อืม อืม
โคมไฟ
อ๋อ
แล้วบ้านกูอะมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนบัวยื่นออกไป
เออ
ซึ่งอีบัวก็ชนอีโคมก็ชนมันเลยทำให้มันไม่สามารถที่จะแบบชิด
ก็ชน มันกว้างขึ้นใช่ไหม
อ่าโอเค
กันได้ สุดท้ายกูก็คือต้องออกไปจากบ้านกู
แล้วก็ไปแยกไปหา
เพื่อไปหาน้อง
เพื่อไปแยกไปหาเขา
น้องฝั่งนู้น
แล้วก็ต้องอุ้มออกมา
อยู่ดี ใช่ซึ่งไม่ practical เลยและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะก็คืออีน้องบางทีก็วิ่งออกไปจนตอนนี้วิ่งจนชินแล้วแล้วก็กลับมาเอง
กระโดด
จริงปะเนี่ย ตัวไหนวิ่งบ่อยสุด
โจคือคนที่ชอบวิ่งที่สุด
โจเป็นผู้นำ
แล้วเด็กก็ตามเลย
ตามเตือนก่อนเลยนะสำหรับบ้านแมวนะคือมันสกปรกง่ายมากพื้นสีขาวมึงทรายแค่แบบกระเด็นออกมากินอาหารหกหรือบางทีมันกินน้ำแล้วมันกวักน้ำอ่ะแล้วมันก็เดินแล้วมันเปื้อนอ่ะมันดูแย่ได้ง่ายมาก
ง่ายเลย
ห้องนี้เท่าไหร่
น่าจะประมาณ 70,000 ขึ้นมาข้างบนกันเถอะ
บ้านนี้นะคะมี3ชั้น
มาที่ชั้น2 เย็น
ห้องนอนมินิมอลแบบมินิมอลจริงๆ
มินิมอลจริง
มินิมอลมากๆ
หมดแล้ว
ๆไม่มีทีวีนะคะ
เพราะว่าทีวีถ้าอยากดูก็ดูข้างล่างสิคะห้องนอนมีไว้นอน
ดูภาพปูดิก็ต้องเป็นสีเบจ
ตุ๊กตานี้แบบ
สีแบบเก่าแล้วอ่ะ
เป็นไม้เหมือนกันอีกแล้ว
Again it is teak wood มันคือไม้สักสั่งทำอีกแล้วนะคะก็คือความฝันที่มีมาตลอดเลยอ่ะคืออยากได้เตียงติดพื้นเตียงแบบญี่ปุ่นรู้สึกว่าโอ๊ย
อ๋ออันนี้มันไม่สูงมากเนาะ
มันดูดีมากเลยแต่อันนี้ก็รู้สึกว่ามีฐานหน่อยแต่อยากให้มันไม่ใช่เตียงสูง
สำหรับใครถ้าเกิดว่าอยากสั่งทำอ่ะเราสามารถไปหารูปใน Pinterest ได้แล้วเขาก็สามารถสั่งได้ว่าจะเอาประมาณนี้
ใช่ใช่
สมมติถ้าคุณมีพื้นที่จำกัดอ่ะคุณเอาตลับเมตรมาลองวัดก่อนว่ามันได้ไซส์ไหน แนะนำว่าถ้าจะสั่งทำอะไร ควรสั่งทำเป็นไซส์มาตรฐาน เช่นเตียง
ใช่
6 ฟุต เตียง 5 ฟุตจะดีกว่า เพราะไม่งั้นอ่ะมึงจะหาสิ่งที่มึงจะเอามาใส่กับมัน เช่นปลอกหมอนผ้าปูที่นอนยากมาก
ยุ่งยากไปหมด
ยาก เฮ้ยห้องอันนี้มีอะไรโล่งดีจังเลยอ่ะสนุกอ่ะ
ทิปที่ขอฝากเอาไว้ให้กับทุกคนเลยรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดกับบ้านหลังนี้คือเตียงฟูกเป็นสิ่ง
คือ
ใช่
ที่มึงควรจะลงทุนที่สุดใน
ควรลงทุน
ทำไมอ่ะฟูกอันนี้เป็นอะไรอ่ะขอลองบ้างดิ
บ้าน
มึงนอนทุกวันไงเนะ
ขอลองบ้างดิ
ฟูกมันจะมีหลายแบบ
มึงเป็นคนเตียงแข็งเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่ากูหลังมีปัญหา
แข็ง เหมือนกูเลย
และอันนี้คือไม่ปวดหลังหรอ
ไม่ปวดเลยคือกูไม่ได้บอกว่าอะไรดีที่สุดแต่ต้องเลือกให้มันเหมาะกับสรีระและหลังของมึงเพราะมันเป็นสิ่งที่มึงอยู่ด้วยทุกวัน
กูเห็นด้วย
ฮัลโหล
วันปะ อีปายเช็คอินเตียงกูแล้วเช็คอินได้ดีกว่า
เอ้ยรถฉันล่ะ
เช็คอินด้วยเช็คอินเตียงพี่ยิป
เช็คอินด้วยค่ะ
เข้าไปห้องน้ำพาไปห้องน้ำหน่อย
ห้องที่กู spend time เยอะสัตว์ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ
พี่นะคะช่วงมีชอบมี moment ของการแช่น้ำนะคะ
กูแช่จนเปื่อย
มึงไปเอาดอกไม้มาเติมแบบทุกวันเหรอ
กูซื้อดอกไม้จากปากคลองตลาดกูเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่ mood มึงตอน winter อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นขาวๆตอนช่วง summer กว่านี้ก็จะเป็นสีพีชประมาณนั้น
มึงแต่มีดอกไม้แล้วทำให้อะไรอะไรดีขึ้น
ใช่ไหมล่ะ
จริงจริง
อ่ะแล้วแบบพวกเนี้ยมึงไปซื้อแจกงแจกันเทียนเทินจากไหนวะเอาจริงเพราะว่ากูไม่เคยเห็นไอ้ยิบเดินเจเจหรือ
โห
ไม่มีทางไม่ใช่คนอย่างอีฟแน่ๆ
มึงซื้อของกระจุกกระจิกอะไรแบบนี้ที่ไหนอะกูแบบอยากรู้อะ
กูสั่งในเว็บเว้ยมึงอันเนี้ย
เอ้ยไอเหมือนอันข้างล่างเลย The Rose The Rose
ใช่ อันเนี้ยกูสั่งใน Firster เวลาแอปช้อปปิ้ง
แต่กูเคยเห็นีในตึกมหานครห้าง Firster ใช่ปะ
อ มันแหละ อี ใช่
เนี่ยไอเฟอร์เรโอเครื่องนวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้มึงเขากระจุกกระจิกน่ารักมากกูอ่านไม่ออกด้วยซ้ำว่าแบรนด์เขาชื่อเฮียอะไรอันเนี้ยก็คือซื้อจาก
อ่า คืออะไร
Firster เว้ย
คือแบรนด์เมืองนอกอย่างเงี้ยคือในนั้นมันขายเหรอ
ใช่
มึงจะบอกว่า Firster อ่ะเนะมันคล้ายๆเป็นเหมือนรวมของแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่มึงไม่สามารถซื้อได้ในห้างทีเนี้ยสมมติถ้ามึงจะซื้ออย่าง
โอ้ ใช่
111 Skin อย่างเงี้ยไปอังกฤษไปไหนมึงก็ต้องฝากเขาหิ้วมาแต่ในเนี้ยมันเหมือนกับมึงซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปอังกฤษไม่ต้องฝากใครแล้วเขาก็ ship ถึงบ้านมึงเลยเว้ย
ใช่คือมันจะมีแบรนด์ของกระจุกกระจิกน่ารักแบรนด์แปลกๆใช่เป็นของเมืองนอก
แล้วเป็นแบรนด์เมืองนอกที่หาได้ยากๆ
อยากเห็น
เอามือถือมาดิมันเป็นของ King Power เว้ยมือเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ่ะอันนี้นะคะคือ Firster นะคะ
แล้วแม่งก็จะมีเหมือนของเยอะมากมืออ่านให้
เช่น
มึงอันนี้กูเจออันนี้ที่เกาหลี
หมดเลย
คืออะไรหรอ
เป็นแบรนด์เครื่องสำอางเกาหลีที่ดังมากไม่ขายในเมืองไทยมึงอันนี้เป็นของเกาหลี
คืออะไร จริงปะ อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารัก
โอ้ my god สามารถอยู่ในห้องน้ำมึง
โอ้ my god สามารถ โซมีกูต้องโดนละอย่างอันเนี้ยเนี่ยบ้าน
ทำไมกูบอกแล้ว มึง search ได้เลยว่ามึงจะเอาอะไร
มึงเน้นบ้านเลยเหรอ
เขาแยกเป็นแบบ category
มีด้วยนะเหมาะกับมึงน้ำหอมฉีดผม
น้ำหอมฉีดผม
เข้าไปดูไหมล่ะเนี่ยมันมียี่ห้อนี้ที่มันดังมากๆอ่ะกูอ่านไม่เป็นมันอ่านว่าอะไร
ดูดิ
บอแมงปะ
บอแม่อยากได้มึงรู้ป่ะว่าเป็นสเปรย์ที่หอมแบบสัตว์
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่ค่อนข้างเหมือนหายากปกติอะสมมติถ้าเกิดว่าเวลาเราจะซื้อของใน Duty Free เราต้องมีไฟบินใช่ปะถ้าไม่ได้บินไปเราก็จะซื้อไม่ได้แต่ใน
ใช่
Firster ซื้อได้
ซื้อได้เลย
ใครอยากได้อะไรก็ลองเข้าไปดูใน Firster ได้นะคะเพราะว่าเขาเยอะจริงๆ
ในเนี้ยมึงซื้ออะไรบ้างที่เป็น Firster
อย่างแรกคืออันนี้อีฟซื้อแน่นอนใน Firster
อ่ะฟอเรโอแล้วก็มีน้องขออนุญาตอ่านแบบถูกหรือผิดไม่รู้น้องอบิบแล้วก็มีพวกโอลาเปกก็ซื้อได้ใน Firster
Olaplex Olaplex ก็มีใน Firster
สำหรับสาวฟอกผมอย่างพวกเรานะคะ
เออ
แล้วก็มีเทียนที่อีฟซื้อใน Firster
แล้วก็มีเทียนเนี่ย เทียนนี้ก็ซื้อได้
อันนั้นถุงเท้ากูแอบทิ้งไว้
ที่อาบ น้ำเฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงนี่ไงถอดละ
เนี่ยจริง
เหยียบน้ำอ่ะ
กูซักให้ก็ได้
อันนี้เป็นส่วนที่ใช้คุ้มที่สุดนะคะเพราะไม่เวลาเนทจะโทรมาเมื่อไหร่ยิปซีก็คือ
แช่น้ำ
แช่น้ำอยู่ถามจริงค่าน้ำมึงแพงปะ
ไม่แพงเลย100 กว่าบาทเอง
เออ จริงเห
ต่อเดือน
มึงเพราะว่ามันแช่แล้วมันก็เก็บน้ำไว้เว้ย
รอ อ่ะแล้วก็
แล้วก็แช่น้ำใช้ทั้งใจทีละ3
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้รีไซเคิล มึงกูเกลียดที่ขนาดขวดโฟมแบบมันยังเป็นสีพาสเทลเลยอะแล้วก็อีเวนต์ตรงนั้นไม่มีอันไหนแบบ stand out ออกมาเลยอะ
เนะกูให้มึงหยิบขวดริมขวาสุดแล้วดม
ใช่อันนี้หอมมาก
กูชอบกลิ่นแบบนี้มาก
แล้วมันด่ากูว่าไงรู้ป่ะ
โอ้ มาก
มันด่ากูว่าซื้อครีมอาบน้ำอะไรเป็นพัน
นี่อันนี้ของมึงก็หอม shower gel อะ
อันนี้ แหละซื้อใน Firster ที่กูขอมันไง
มึงรู้ปะ ว่ากูอาบของมันที่ออสเตรเลียแบบเงียบๆนะหอมมากแล้วกูพยายามไปหาว่ามันซื้อที่ไหน
หาไม่เจอดิ
ไม่เจอกูก็ว่าพวกเราไปต่างประเทศบ่อยกว่ามันอีกเนาะแต่มันมีของต่างประเทศเยอะมาก
ไม่เห็นได้อะไรแบบนี้เลย
เกลียดรำคาญ รู้ว่ามันชอบใช้ครีมอะไรที่มันแบบไม่บอกพวกเรา
ใช่แล้วมันชอบแบบ
แล้วหน้ามันก็ดีอยู่คนเดียวแล้วอย่างอาบิดเนี่ยมึงเคยได้ยินมาหรอไม่เคย
ไม่เคยแล้วเคยบอกเราไหม
ถามว่ามันบอกไหมไม่บอกแต่ชอบขนาดไหนมีหลายตัวเหมือนกันนะ
ไม่บอก มีหลายอันที่เป็นอบิ all skin tone ค่ะ
มึงถ้าอีอาบิดไม่ดีอ่ะจะมีทั้งขวดเล็กแล้วอันนี้ทำไม
อันนี้เป็นแบบหมาสเว้ย
แล้วน้ำหอมก็ไม่มีถามว่าน้ำหอมไม่มีจะแนะนำขึ้นไหมไม่เขาไม่แนะนำ
ไม่
มันไม่มีกลิ่นอะไรเลยเนะจนกูรู้สึกว่าคนที่ชอบกลิ่นอย่างมึงอะคงไม่ชอบ
แต่อีนี้มันแพ้ไง
มันก็รู้นี่คือ eye cream นะ eye cream ที่มี SPF ก็ไม่บอกไม่เป็นไรนะไปตอนนี้เรารู้แล้วว่าอาโบเดบดอ
ไอ ครีม มันก็ไม่บอก แล้วก็ อ่ะสครับปากสครับปากก็มีอีกสครับปาก
สครับปากสครับปากเมื่อก่อนบอกว่าอะไร ต้องซื้อแบบฝาสีอะไรชมพูตอนนี้เป็นแดงแล้ว
ชมพู
อาจจะดีขึ้นแต่ก็ไม่บอก
ไม่
และออยและออย
ยังไม่จบ
บาลีบอดี้ดอกโอ้โห
หุยเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
เป็น แบบนี้เป็นปั๊มเป็นปั๊มเป็นปั๊ม
มึงลองทาดิ
เฟสแทนไม่
ไม่
เอาละกูนึกว่ามึงจะหลงกลยิ่งทายิ่งแทนเลยนะมึง
นี่ดอก เนี่ยอะไรเนี่ย
ที่หอมแพงๆอ่ะ
เคยบอกไหมเคยบอกไหม
บอกแล้ว
ไม่เคย
ไม่เคย
บอกแล้วว่าดาวิเนสอันนั้นดอทอันนั้นดอทอันนั้นดี
อีดอทดิมึงกูติดอีดอท
อีดอทด
เหมือนกันกูก็ติด
ี
นี่คือเดี๋ยวกูจะรีวิว
อันนี้ดี
อันนี้ดี
เดี๋ยว
อันนั้นแน่มีมิวบอนรีแพร์ที่เขาทำใช้ตามร้าน
นิวบอนคือกูถูกกับเขามาก
ชีคืออะไรหรอเป็นที่ทำผมมึง
อันนี้อะไรขอดม
อุ้ยอันนี้ก็ไม่เคยเห็น
อันนี้กูไม่ค่อยชอบมึงเอาไปได้เลยนะถ้ามึงชอบ
กลิ่นหอมกลิ่นเหมือนหอม
มันให้แล้วเอาไป
ว่าแพงแน่ๆ
ให้แล้วเอาไป
แพงแพงอันนี้1,500 1,600มันเอาไปด้วยว่ะ เอาไปแล้วว่ะ
มึงว่าปกติอ่ะคนเราอ่ะจะมี headband กี่อัน
มึงต้องซื้อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะดมเหงื่อหยิบสิ
ไม่ได้ใช
ถ้ามึงจะสีเดียวกัน้แบบเนี้ยมึงมีแค่อันเดียวก็พอเพราะว่าสีเดียวกัน
กูก็ใช้อยู่แค่2อันนั้นแหละ
เออมันสีเดียวกันโอเคนะมึง
เฮ้ยมึงมันน่ารักนะเว้ยไปมึงต้องใส่อย่างนี้มั้งนะเว้ยตีกอล์ฟอ่ะ
เอาละ
น่ารัก
เพื่อนค่อยๆจุ๊บของไปทีละอันสองอันนะคะ
เฮ้ยก็น่ารัก
นี่คือเพื่อนหรือโจรกูก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจเอ้ยพวกมึงน่ารักว่ะอ่ะกูให้มึงสองคนเอาไปเลย
บ้านะ
เฮ้ยสวยไปสวยไปต้องคาดผมบ่อยๆเมื่อกี้มึงทำอะไร
ไม่มีอะไร
กูเห็นนะมึงแทนทรัมใช่ไหมมึงคิดว่ามึง8 ขวบเหรอหรืออะไร
ตะกี้ไม่ใช่กูแสดง
พี่ใส่มาใส่ได้สองด้านเว้ย
มา
กูเริ่มกลัวพวกมึงแล้วนะ
ดู กระเป๋าเครื่องสำอางสุดแสนมินิมอลแต่ที่แท้มีหลายใบเราจะบอกว่ายิปซีเป็นคนใส่ของแบบน้อยมาก
มินิมอล ของน้อยกูแต่งหน้าน้อย
ที่แท้เปล่าอีดอกอยู่บ้าน
มึงมันมีอายไลเนอร์เยอะมากมึงดูมัน
ฟังกูก่อนสต็อกอะ get ป่ะตุนน่ะอันนี้ยังไม่ได้ใช้สต็อก
อ๋อ
เอาไว้
บอกหน่อยดิทำไมต้องมีกระเป๋าหลายอันเนาะ
โอ้
เพราะว่ามันคือการแยกประเภทไงมึงเน่ามากอันนี้คืออันที่มึงเห็นทุกครั้ง
ขอบคุณ
อันนี้คือพก
มีคนบอกว่าชอบคุณยิปซีมากค่ะเพราะเขาเป็นคนที่ประหยัดก็
ใช้ของคุ้มค่า ก็คุ้มค่าก็คุ้มค่าจริงๆก็คุ้มค่าจริงๆแล้วก็คือเขามี
คุ้มค่า ก็คุ้มค่า
blush on ให้เราดูไม่กี่อันแต่จริงๆเขามีเยอะมากรัน
และอันนี้เป็น
เป็นอะไรที่แบบแท่งๆส่วนอันนี้ก็คือแบบ
อันนี้เป็น
palette แผ่นแผ่นแผ่น
อ่ะโอเคเขาแผ่น
เป็นแผ่น
แผ่น
อันนี้เป็นปุกปุกเป็นปุกปุก
เป็นแปลงเป็นแปลงนี้
ส่วนอันนี้อันเล็กๆเนี่ยลิบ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 จะ
อันนี้อะไร
ลิบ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 เล็กนะ
เป็นลิบลิบ
ใหญ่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 
อย่า
อะไรอะไร
อย่าเพิ่งไปตรงนั้นมันมีแอบซ่อน
มันแอบ
สิ่งที่ไม่เป็นมันเลยอยู่ในนี้คนอะไรที่ชอบด่ากูเรื่องวิบวับรองเท้าวิบสุดอีดอกไม่เอามาวันนั้นอ่ะ
วิบอีกอ่ะเพชรอีก
เอายังไงเราอ่ะ
มันคือรองเท้าที่แทบไม่ได้ใช้แต่มันก็ต้องมีเพราะว่าอะไร
แต่มันต้องมี เอาไว้ออกงาน
แต่งงานอีเวนต์มึง
ด่ากูเก่ง
อีสัตว์กูยังเป็นดาราอยู่กูต้องมีบ้างส้นสูงรองเท้าผมวิบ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 
คนมึงวิบวับ กูนั่นมัน
อ่ะ
สีเดิมๆอ่ะ
ไอ้เฮียแต่มีสีชมพูโผล่มานะมึงเดี๋ยวนี้
เขายังเป็นดาราอยู่เขายังต้องมีบ้างเผื่อธีม dress code เป็น
เขาจะเป็นดาราอยู่เขาต้องมีบ้าง เป็นสีชมพู
พิงค์
อันนี้มีสต็อกของเหมือน
นะ
คือ
เดิม
สต็อกของ
ยังไงทุกอย่างคือกลัวหมด หมวกก็คือเป็นแบบน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มอ่อนลงมา แล้วก็อ่อนอีกเขียวพาสเทลเป็นสิ่งที่สดใสที่สุดในชีวิตที่ยิบสามารถมีได้แล้ว
เขียวพาสเท ล
แล้วก็ดำขาวแดงมันก็แบบ
ดำขาวอุ้ยมีแดงแต่ก็แดงตุ่น
แดงเลือดหมูแดงตุ่นกระเป๋าแบรนด์เนมที่ไม่แตะเลยดีกว่า
แดงตุ่น กระเป๋าแบรนด์เนม ไม่แต่เลยใช้ครั้งแรกก็มีมาก
อันนี้คืออะไรเหรอ
เกลือแช่น้ำค่ะ
ๆว้า
มันต้องเป็นเกลืออะไรที่ดีแน่ๆเว้ย
ว โอ้ว้าวที่มันไม่เคยบอกเราเว้ย
เป็นเกลือแบบเมืองนอก ไม่ใช่เกลือไอโอดีนเข้าใจปะ
มันจะเป็นแบบ muscle relax เว้ยมึง เหมือนเวลาไปแบบไปออกกำลังกายมาแล้วอยากแช่น้ำแล้ว relax
relax อยู่คนเดียวเลยเนาะ
มึงมีน้ำไม่แช่หรอ
ก็ไม่มีอีก
ก็ใช่ไง
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า daily
สังเกตนะ ไม่มีอันไหนยาวตกลงมาถึงตรงนี้เลยเพราะว่าทุกตัวสั้นหมด
ก็ชีวิตคือเสื้อครอปอ่ะนี่ไงเสื้อยืด
นี่ไงเนี่ยเสื้อยืดขาว
เสื้อยืดเขาคืบหนึ่งเองเนาะ
คนนี้เสื้อยืดขาว
จากจักรแหล่อ่ะอันนี้เสื้อที่ยาวหน่อยพับ
นานๆทีใส่
อันนี้คือทีเชิ้ตแบบสบาย
ตัวใหญ่แล้วอ่ะใหญ่ที่สุดเลย
ตัวใหญ่แล้ว
อันนี้ไงที่ใส่ที่ออสไงตรงนี้สบายมากเลยนะเนี่ย
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่แล้ว กางเกง
สีเดียวสีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลอ่อนลงมาแล้วก็เป็นเทาเข้มนิด
วอร์มเบอะ น้ำตาล น้ำตาลอ่อนลงมาอ่อนที่สุด เข้มนิดนึง
เทาอ่อน
อ่อนลงอ่อนมาก ส่วนกางเกงยีนซื้อทำไมก็ไม่รู้เพราะว่ามันคือสีเดียวกันหมดเลย
สองมันต่างสองมันต่าง
เหนื่อยวะสนุกวะ
เหนื่อยมากอะไปเหอะ
ไปดูห้องสุดท้าย เราจะเข้าสู่โซนผู้ชายกลิ่นที่ได้ก็จะแบบ
เป็นแบบไปนิดนึง
แมว นี่คือห้องเก่าแมวนะคะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นห้องโยคะของกูแล้วกูยึด
เราเห็นตอนเช้าถ้าพี่ยิปจะใส่อะไรที่แบบเป็นแบบชุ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 บก็คือตรงนี้
นี่อุ้ยห้องนิกยังเป็นแบบโคตรนิกเลยอะ Remind me of Solo อะมึง
จริงๆมึง
เท่มากอะมาทำเองเหรอ
มันทำเอง
ที่มันชอบมีไฟ99ดวง
มันชอบเอาชิ้นส่วนอะไรก็ตามที่กูเอาไปทิ้งอะเก็บเอาไว้แล้วก็เอามาทำ
ดูเสื้อผ้านิโคลัสไม่ต่างกับยิปซีมีเท่านี้นี่คือหมดแล้ว
ถามจริง
ถึงอยู่กันได้หรือเปล่าไม่มีอีกแต่ตอนนี้ซักอยู่
เดี๋ยวก่อน อยู่ในไหนในนั้นเนาะเฮ้ยนางมีกล้องเยอะเหมือนกันนะว่าไปแล้ว
นางชอบถ่ายรูปนี่คือสรุปเปิด room tour ผัวกูละแต่สิ่งที่กูงงตอนกูเข้ามาคือคนเราอ่ะต้องมี
ไฟแช็กเยอะแค่ไหน
ไม่ใช่
และเป็นคนชอบมีกรรไกรและเป็นคนที่มีกรรไกรเยอะมาก
เฮ้ย มึงรู้ไหมกูละขอเล่าเรื่องนี้กูเคยไปขับรถไปส่งยิปซีครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บพอกูไปส่งมันที่ร้านผัวมันยื่น gift ให้กูซึ่งแบบไป
เป็น
I have a gift thank you นะที่พายิปซีมาส่ง
และกิฟต์นั่นคือ
เปิดมาเป็นกรรไกร <laughs> กูแบบให้ของขวัญเป็นกรรไกรตามธรรมเนียมไทยเนี่ยเขาน่าจะไม่รู้ว่าการให้กรรไกรมันคือสิ่งที่แบบเหมือนแบบมันไม่ค่อยคมแล้วกูก็เลยกะว่าจะเอาเงินให้เขาแต่กูว่าเอ๊ะหรือเขาน่าจะไม่ได้คิดแต่ให้กูเป็น
พี่ไปงงแบบ มันเป็นของมีคม
เขาไม่ได้คิดเพราะเขาเป็นคนชอบกรรไกรและไฟแช็ก
กรรไกร ทุกวันนี้กูยังใช้มันอยู่เลย
อุ๊ยเขามีโซนอาบน้ำของเขาเองนะมึง
ยิบซื้อยิบซื้อ
กูซื้อ
ยิบซื้อยิบซื้อ
เขาใช้สีชมพูดูไม่เข้าเลยอ่ะ
ใช่
แต่นี้ก็ชอบสบู่อันนั้นที่สุดลาลินชอบมากมึงลองดมมึงลองดมอันนี้ของคนไทยนะของ
อันนี้ อ๋อไอ้เหี้ยอ๋อโคตรฝรั่งเลยอ่ะ
มันจะโคล่าโคล่าหน่อยที่นี้ชอบ
เออ หมดแล้ว
ซึ่งมินิมอลเฮี้ย
เฮ้ยนี่ไงลิ้นชักลิ้นชักลิ้นชักอันนี้มือสองปะ
มือสองค่ะ
ร้านนี้ก็คือที่รีดผ้าของเขานะคะเพราะว่ายิบใช้เขารีดผ้าบางที นี่แหละค่ะ home tour ของคุณยิปซีนะคะ
อ๋อแล้วก็หลังเนี้ยเป็นบ้านมือสองนะไม่ใช่บ้านมือหนึ่งตั้งแต่อยู่มาประมาณ2ปีอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบ้านมือสองมันก็ work เหมือนกันถ้าใครมีความสนใจที่จะซื้อบ้านมือสองเราก็รู้สึกว่าเออลองดูลองเข้ามาดูดีๆเข้ามามากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้แล้วก็เจ้าของที่อยู่อะถ้าเกิดรู้สึกว่าเออเขาแบบ maintain ของดีอะเราว่ามันก็โอเคที่จะซื้อบ้านมือสอง
ทำไม
เจอที่ไหนเหรอ
มึงถึงเลือกบ้านนี้หรอ
เพราะว่าตอนนั้นเมื่อก่อนกูอยู่คอนโดใช่ปะแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดแรกมาเลย
อืม
แล้วคอนโดกูอะมันเล็กมาก กูอยู่กันอีกสองคน แล้วช่วงนั้นอะบรรยากาศในห้องอะ toxic สัสมึง
ในห้อง
get ปะ
อืม
มันไปไหนไม่ได้ใช่ป่ะมันเดินไปไหนไม่
มันใช่
มัน cramp อ่ะมันเป็นแบบ
ได้อะ
เออเออแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าไหนลองแบบเปลี่ยน
บล็อก
environment ไหมแล้วช่วงนั้นแหละมันเป็นช่วงที่อินิกะเก็บเงินแต่งงานอยู่เป็นก้อน
อืม อืม
แล้วก็ดีไซน์ว่าเอายังไงหรือว่าถ้าอยากจะลองทำให้ relationship ดีขึ้นน่ะลอง
ซื้อบ้านก่อน
ก็เป็นจริงเป็นจังเออดูเออ
ไปอยู่ใน space เออเป็นใจเออเป็นจริงเป็นจัง
เป็นจุงจุงแล้วเวลาซื้อบ้านมือสองก็คือ
ไปเจอ
search ได้เลยเหรอบ้านมือสองกูไม่ค่อยรู้เลยว่า search อะไรแบบนี้ที่ไหน
มันจะมีเว็บบ้านที่จะรวมอสังหาแบบ
อืมใช่
list ลงมาเลย แล้วมึงจะเข้าไปเลือกซื้อหรือเช่า ราคาประมาณเท่าไหร่ อยู่ละแวกไหน
อ๋อ
มึงก็กรอกกรอกกรอก
กูแล้วมือหนึ่งมือสองมันก็อยู่รวมกัน
รวมกัน
รวมกันตอนกูซื้อกูเป็นอย่างนั้นเหมือนกันกูก็ search เข้าไปหาว่าอยากได้บ้านโซนดอนเมืองโซนวัชรพล
มันก็จะขึ้นมาเอง
แล้วมันก็จะขึ้นมาเองว่ามีหมู่บ้านอะไรบ้างแล้วกูขับรถตามดูไว้ว่าเออเราชอบในหมู่บ้านนี้ไหมความเงียบอะไรอย่างเงี้ย
และนั่นนะคะคือเว็บที่ซื้อบ้านแต่ถ้าใครอยากซื้อของน่ารักกระจุกกระจิกนำเข้าเราก็มีก่อนใครเพื่อนอย่างยิปซีนะคะเราแนะนำ
Firster นะคะ
เขามีสินค้ามากกว่า
90,000 รายการนะคะก็เข้าไปในเว็บของ
90,000 รายการ
Firster ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะวันนี้บ๊ายบายใครมีแบรนด์อะไรดีๆอ่ะมาแนะนำได้นะเพราะว่าเพื่อนหนักชอบอุบอิบ
เพื่อนไม่บอกเรา
ใช่อันนี้ขอใช่ป่ะสรุป
ให้ให้ให้
เขาให้ เดี๋ยวเราเอาด้วย
เหนื่อยจัง ไม่ชวนมาแล้วนะทีหลัง